ไปเริ่มกันที่เหตุการณ์นี้เลยครับปรากฏว่ามีเหตุการณ์เรือล่มกลางแม่น้ำโขงฮะขณะที่กำลังจะพาชาวเมียนมาเนี่ยข้ามแม่น้ำโขงจากสปป.ลาวกลับไปยังทางประเทศเมียนมาฮะล่าสุดอยู่ระหว่างตรวจสอบหาสาเหตุครับ
哦，老子两个要烧人了哈，两个要烧人了哈。哦，这两真的不要烧人。
เธอลมกลางของ เอาเฮอออกอีกเอาเฮอออกอีกแล้วเอาออกอีกเถอะนะ
นี่เป็นนาทีที่อุบัติเหตุเรือโดยสารล่มในแม่น้ำโขงนะครับใกล้กับท่าเรือของเขตปกครองพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวนะครับซึ่งตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายของไทยและจังหวัดท่าขี้เหล็กของประเทศเมียนมาครับจากภาพคาดว่าเรือที่เกิดเหตุเป็นเรือกาบขนาดเล็กแต่มีคนนั่งเรือโดยสารออกจากฝั่งเมืองต้นผึ้งอย่างแออัดเลยนะฮะพอเรือล่มก็เลยทำให้แต่ละคนนะกระโดดลงน้ำว่ายหนีกระจัดกระจายก่อนที่จะมีคนช่วยเหลือแล้วก็นำเรือออกไปช่วยครับสำหรับเรือที่เกิดเหตุเป็นเรือโดยสารสัญชาติลาวรับคนงานชาวเมียนมาที่นายจ้างเลิกจ้างงานมาแล้วกว่า 40 คนออกจากฝั่งลาวเพื่อจะไปส่งที่ฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็กของประเทศเมียนมาครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังสามเหลี่ยมทองคำพบกับนายสามครับเป็นคนขับเรือที่ท่าด่านถาวรสามเหลี่ยมทองคำแล้วก็เป็นคนที่ได้ช่วยเหลือชีวิตแรงงานหญิงชาวเมียนมาก็ได้ฟังว่าตัวเองเนี่ยรับคนจีน2คนครับเพื่อจะไปส่งที่ท่าเรือมังกรฝั่งลาวขณะล่องเรือลัดเลาะไปตามลำน้ำโขงก็สังเกตเห็นว่ามีสิ่งของลอยมากลางน้ำจำนวนมากตอนแรกตัวเองก็ไม่คิดว่าเป็นคนครับหลังจากนั้นเนี่ยพบกับคนบนท่าเรือฝั่งลาวที่โบกมือขอความช่วยเหลือบอกว่าให้ไปช่วยคนที่เขาลอยน้ำอยู่ตอนนั้นตัวเองก็เลยตัดสินใจครับขับทวนกระแสน้ำมาก็รีบเข้าไปจอดเทียบใกล้ๆพร้อมกับนำเชือกโยนไปให้หญิงสาวชาวเมียนมา2คนขึ้นมาจากน้ำได้ครับไปฟังเสียงของพลเมืองดีรายนี้ครับ
คนข้างบนเขาเรียกว่า ให้ไปช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย
ตรงไหนพี่
แต่ตรงนี้ฮะ
เขาเรียกอะไรตรงนั้นฮะ
ตรงนี้ก็เป็น
เป็นท่าเรือลาว
ท่าเรือลาวเหมือนกัน
ท่ามังกรหรือเปล่า
ครับผม ครับผมท่ามังกรฮะ ครับผมแล้วก็โอ้คนจมน้ำผมก็บอกไอ้คนจีนสองคนในเรือเนาะ
ครับ
เราไปช่วยเขาเนาะเขาก็โอเคเราก็ออกมาช่วยตรงนี้ฮะเขาก็ช่วยกันข้างบน นะครับเนาะเขาก็เก็บกู้ข้างบนพอดีมันไหลมาอีกสองคนเขาก็
อ๋อพอดีผ่านเรามาพอดี
ผมก็ดับเครื่องเรือผมก็จัดการเอาเชือกหัวเรือ นะเนาะเก็บเชือกหัวเรือม้วนๆโยนให้เขา นะแล้วเรามัดผูกกับเรือแล้วก็ค่อยดึงเข้ามา
ทางด้านนายชาวัฒน์รัตนการุณจิตปลัดอาวุโสอำเภอเชียงแสนครับก็ระบุว่าแรงงานชาวเมียนมา 40 คนที่นั่งเรือออกมาเนี่ยนะครับคาดว่าน่าจะนั่งเรือข้ามกลับประเทศเมียนมาครับซึ่งระหว่างที่เกิดเหตุเรือล่มทราบว่าเครื่องยนต์ขัดข้องไปชนกับเรืออีกลำก็เลยทำให้พลิกคว่ำนะครับแล้วจุดที่ล่มเนี่ยใกล้กับท่าเรือมังกรหรือว่าด่านพรมแดนลาวซึ่งมีคนอยู่บริเวณท่าเรือจุดนี้หลายคนก็เลยออกไปช่วยได้ประมาณ 20 กว่าคนนะครับแล้วก็มีสูญหายไปตามกระแสน้ำ10 กว่าคนตอนนี้ยังไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดเพราะว่าตัวเลขยังไม่นิ่งนะครับแต่ว่าทางด้านของอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายทางการของไทยไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ประสานไปยังเมืองต้นพึ่งด้วยหากต้องการขอความช่วยเหลือจากไทยทางการไทยก็พร้อมที่จะส่งทีมผู้เชี่ยวชาญตามหาผู้สูญหายก็เป็นการช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นหลักมนุษยธรรมด้วยนะครับ
ค่ะ